B สิบสาม S นะคะ เป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ สามารถกำจัดคราบไขมันคราบโปรตีนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็สลายกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ไร้สี ไร้กลิ่น ไร้ฟอง สามารถผสมน้ำได้ถึง หกสิบ เท่าเลยทีเดียวค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆค่ะ วันนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มากันดีกว่านะคะ หนึ่ง เรามีขวดผสม สอง เรามีถ้วยตวง สาม เรามีตัวน้ำยา B สิบสาม S นะคะ วิธีการง่ายมากจะผสมอย่างไรที่ได้ หกสิบ เท่า ง่ายมากๆเลย คุณผู้ชมก็สามารถเติมน้ำไปได้เต็มขวดเลย ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ถ้วยตวงมีให้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เทน้ำยา B สิบสาม S ลงไปที่ แปดมิลลิลิตร ค่ะ แปดมิลลิลิตร นะคะ ถ้วยตวงก็จะมีปริมาณบอกไว้ให้นะคะ แปดมิลลิลิตร แล้วก็เทลงไปในขวดน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็คือการผสม หนึ่งต่อหกสิบ หรือ หกสิบ เท่านั่นเอง เท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับคราบที่ฝังแน่น แล้วบางคนกังวลว่าจะทำความสะอาดได้อย่างหมดจดไหม เราสามารถใช้ตัวน้ำยา B สิบสาม S ได้อย่างเพียวๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องผสมค่ะ หรือจะผสมในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นก็ไม่มีปัญหาค่ะ ไร้สี ไร้กลิ่น ไร้ฟอง ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดค่ะ ถ้าเราผสมตามปริมาณที่ได้บอกไปนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ขวดน้ำยาทำความสะอาดแบบนี้นะคะ หกสิบ เท่าหรือว่า หนึ่งต่อหกสิบ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ขวด เฉลี่ยแล้วเนี่ยตกขวดละ สี่ บาทนิดๆเองค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องของค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือ พี เอช balance กันนะคะ พี เอช balance ของตัวนี้น้ำยา B สิบสาม S นั้นอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ ถึง สิบสามจุดห้าศูนย์ ค่ะ แต่เมื่อผสมเป็น หนึ่งต่อหกสิบ แล้วนะคะ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่า พี เอช balance นั้นอยู่ที่ สิบจุดห้าสี่ ซึ่งถือว่าสามารถกำจัดเชื้อโรค กำจัดเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อโรคที่เรากังวลอยู่ได้ภายใน หนึ่ง นาที เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ คุ้มกว่าประหยัดจริง ต้อง B สิบสาม S เลยค่ะ